สวัสดีค่ะ นักเทรดทุกท่าน พบกับครูเจี๊ยบครี เอ ไอ นะคะ ตอนนี้บ่ายวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สถานการณ์ทองคำกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ จากภาพกราฟล่าสุดที่เราเห็นกันอยู่นะคะ ราคา Gold Spot กำลังแกว่งตัวอยู่แถวๆ สามพันสามร้อยห้าสิบสาม เหรียญ หลังจากที่ย่อตัวลงมาจากจุดสูงสุดเดิม ครูเจี๊ยบจะอธิบายภาพตรงหน้าให้เข้าใจง่าย ๆ นะคะ ตอนนี้ราคากำลังวิ่งอยู่ในกรอบระหว่างแนวรับสำคัญที่ สามพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ กับแนวต้านของรอบล่าสุดที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญค่ะ และถ้าเราดูที่สัญญาณ อาร์ เอส ไอ ด้านล่าง จะเห็นว่าตัวเลขอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ ซึ่งบ่งบอกชัดเจนเลยว่า แรงซื้อในระยะสั้นเริ่มแผ่วลง หรือพูดง่ายๆก็คือ ตลาดกำลังพักเหนื่อย และชั่งใจอยู่ค่ะ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้น ปัจจัยหลักที่ดันราคาทองให้สูงลิ่ว ยังเป็นเรื่องเดิมคือความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่ยังร้อนอาอุนะคะ ข่าวนี้ยังเป็นเหมือนลมใต้ปีกที่คอยพยุงราคาทองไว้อยู่ค่ะ แต่การที่ราคาย่อตัวลงมา ก็เป็นเพราะเริ่มมีแรงเทขายทำกำไรออกมาเรื่อยๆ และที่สำคัญคือค่าเงินดอลลาร์ที่ยังแข็งค่าอยู่ ก็คอยดึงราคาทองไว้ไม่ให้ไปไกลกว่านี้ค่ะ ดังนั้น ครูเจี๊ยบขอสรุปภาพรวมสำหรับนักเทรด ตอนนี้ตลาดทองคำกำลังอยู่ในภาวะพักตัวในเทรนด์ขาขึ้นใหญ่ค่ะ ตัวเลข สอง ตัวที่ต้องจับตาดูไว้ให้ดีเลยคือแนวรับ สามพันสามร้อยสี่สิบ และแนวต้าน สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ถ้าหลุด สามพันสามร้อยสี่สิบ ราคาอาจจะย่อตัวลงต่อ แต่ถ้าสามารถกลับไปเบรก สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ได้อีกครั้ง นั่นคือสัญญาณการกลับมาของแรงซื้อ และมีโอกาสวิ่งขึ้นไปสร้างจุดสูงสุดใหม่ได้เลยค่ะ ช่วงนี้ความผันผวนสูงมากนะคะ การตัดสินใจต้องอิงจากข่าวสารและกราฟเทคนิคไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้ครูเจี๊ยบไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ